สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามช่อง YouTube ของบอยนะครับ วันนี้มาพบกับบอย Promotion นะครับผมวันนี้บอยพามาชมกับ Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 857,000 บาทนะครับ มากับเครื่อง 2.2 ลิตรนะครับ 160 แรงม้านะครับ มากับชุดแต่งสไตล์อเมริกานะครับ F150 Wide Body นะครับผมก็เดี๋ยวบอยจะพาไปชมรถรอบคันนะครับ ว่าคันนี้ตกแต่งประมาณไหนนะครับ ก็ชมคลิปกันนะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอยด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้บอยนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับเวลาบอยมีคลิปใหม่ๆมาให้ลูกค้าดูนะครับอย่าเริ่มกันเลยนะครับกระจังหน้านะครับจากกระจังหน้าเดิมนะครับเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า F150 นะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับอักษรสีดำตัดเฉดด้วยขอบสีแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับกลมกลืนกับสีตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะครับผมเวลาเปิดวิ่งกลางคืนก็ทำให้ดูกระจังหน้าดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับขยับลงมาด้านล่างนะครับกระชนด้านล่างนะครับเราก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีเงินตรงนี้เลยนะครับผมก็ตัวกระจังหน้า F150 นะครับเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับทำให้การระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผม ขยับมาในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับจากไฟหน้าเดิมนะครับเราอัปเกรดเพิ่มเลเวลให้กับตัวไฟหน้าเลยนะครับด้วยระบบไฟหน้าแบบสเต็ป Mustang นะครับผมก็จะมีไฟ daylight เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีตัวไฟขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์นะครับเราก็ทำเป็นเฉดไฟสีแดงให้แล้วก็พร้อมวงแหวน LED รอบตัวลูกแก้วให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งเป็นสไตล์ wide body นะครับ กาบด้านข้างนะครับเราทำการเพิ่มขนาดขึ้นมานะครับ 2-3 นิ้วนะครับซุ้มล้อที่ยื่นออกมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้เข้ากับล้อ 20 นิ้วที่เราเปลี่ยนมาให้กับลูกค้านะครับตัวนี้นะครับก็จะมากับล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ offset -24 นะครับผมมากับยาง mud terrain เลยนะครับขนาด 33 คูณ 12.5 R 20 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เราทำการเพิ่มในส่วนของทำการยกขึ้น 2 นิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวปีกนกมาให้กับลูกค้าด้วยนะครับเป็นของ Profender นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็เราทำการติดลายสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เซ็ตดำเราก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับเบ้ามือรองมือจับนะครับกันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าเปิดเข้าออกประตูนะครับผมแล้วก็ตัวฟิล์มนะครับก็ติดฟิล์มเป็นเซรามิกให้กับลูกค้านะครับส่วนชุดดำเงานะครับมือจับหรือว่าครอบกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นมาจากรุ่น XLT อยู่แล้วนะครับผม ขยับมาทางด้านหลังนะครับด้านหลังก็ทำการยกขึ้น 2 นิ้วเช่นกันนะครับผมแล้วก็เสริมในส่วนของชุด wide body มาให้นะครับผม นะครับก็จะเสริมมาในส่วนของชุด wide body นะครับจะสังเกตในส่วนของไฟท้ายนะครับก็คือจะมีตัว body ตัวถังที่ยื่นออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายเราก็ทำการเพิ่มอัปเกรดขึ้นมานะครับจากไฟท้ายเดิมนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบเลยนะครับให้ความสวยงาม เวลาวิ่งกลางคืน นะครับแล้วก็จะเป็นแบบรมดำมาให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านครอบฝาท้ายนะครับเราก็ใส่เป็นสีดำด้านมาให้นะครับตัดกับโลโก้ Ford FORD สีแดงนะครับก็ทำให้รถดูบึกบึนและแข็งแกร่งมากนะครับเวลามองจากด้านหลังส่วนกันชนท้ายนะครับเราก็เสริมความแข็งแรงให้นะอีกนะครับด้วยกันชนเหล็กนะครับผมก็จะเป็นทรงตัวนี้เลยนะครับ ไฟ LED ให้2ดวงนะครับเวลาถอยหลังนะครับก็จะให้แสงสว่างที่ดีขึ้นนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าทำการเปลี่ยนท่อทั้งเส้นมาเลยนะครับผมเป็นแบบสเลด
ท่อซิ่ง
จะเปลี่ยนเป็นแบบท่อซิ่งมาเลยนะครับเดินทั้งเส้นเลยนะครับก็ทำให้ดูเสียงดูไพเราะขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนด้านในของรุ่นนี้นะครับก็จะ รุ่น XLT นะครับก็จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ เดินตะเข็บสีเทานะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีระบบความเร็วระบบทำความเร็วอัตโนมัตินะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ หน้าจอก็จะมาจอ 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโปรโมชั่นในรุ่นของ XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับที่ชอบการแต่งสไตล์อเมริกา Wide Body นะครับผมเป็นหน้า F150 แบบนี้นะครับลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับหรือ มาหาบอยได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับบอยก็ยินดีต้อนรับนะครับเรามีรถแต่งหลายคันให้ลูกค้าเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บอยพามาชมรถสีแดงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Kick.